โรงเรียนบึงเขาย้อน คงผันอุปถัมภ์ ตั้งอยู่เลขที่ สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขตหนึ่ง มีพื้นที่ สิบสี่ ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบสี่ ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยยี่สิบ คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล เก้าสิบสาม คน ชั้นประถมศึกษา สี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครู ยี่สิบสี่ คน ครูอัตราจ้าง สี่ คน บุคลากรทางการศึกษา สอง คน บริหารงานโดยนางกมลพันธ์ วิรุณหะ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายธนพงษ์ ตันเจริญ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวจิรัชยา ลือกลาง และนางสาวอริศรา ศรีงาม สถานการณ์ยาเสพติดรอบสถานศึกษา ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่เป็นภัยร้ายแรงต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิต ส่งผลกระทบต่อสังคม เศรษฐกิจ บั่นทอนความเจริญของประเทศชาติ หากประเทศใดมีประชาชนติดยาเสพติดจำนวนมาก ก็ไม่สามารถพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองได้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายที่จะต้องร่วมมือกัน การปราบปรามเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ การป้องกันยังเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยการให้การศึกษาและความรู้เรื่องพิษภัยและโทษของยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง แก่ประชาชนครู พ่อแม่ ผู้ปกครอง เด็กและเยาวชน โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครอง จะต้องเอาใจใส่ดูแลลูกหลาน ให้ความรักความอบอุ่นแก่ครอบครัว เป็นที่พึ่งของเด็กได้ เมื่อเด็กมีปัญหาสามารถจะพูดคุย ช่วยกันแก้ปัญหาให้เด็กใช้เหตุผลกับเด็ก ไม่ใช้อารมณ์ เพราะการใช้อารมณ์อาจทำให้เด็กเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ กลุ้มใจและเตลิดออกจากบ้านไปพึ่งยาเสพติด และเสียอนาคตได้ในที่สุด เยาวชนคืออนาคตของชาติ อย่าให้ตกเป็นทาสของยาเสพติด ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ มาตรฐานที่ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบึงเขาย้อน คงพันอุปถัมภ์ ได้ดำเนินงานห้องเรียนสีขาวทั้งหมด เจ็ด ห้องเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ห้องเรียนสีขาวดีเด่น เจ็ด ห้อง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โดยได้กำหนดกลยุทธ์ สี่ ด้าน คือ มีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อคุณธรรม สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัล หรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนบึงเขาย้อน คงผันอุปถัมภ์ มีการสร้างขวัญกำลังใจ การเสริมพลังบวกให้กันและกันในองค์กร ก่อให้เกิดแรงกาย แรงใจในการทำงาน เพื่อเป็นเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการของผู้บริหาร การพัฒนาคุณภาพครู และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมประกวดผลงานห้องเรียนสีขาว และมอบเกียรติบัตรรางวัลทุนการศึกษาให้กับนักเรียน หรือห้องเรียนที่มีผลการดำเนินงานอยู่ในระดับดีเด่น โดยในปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเรียนที่ หนึ่ง มีการประกาศและมอบรางวัลห้องเรียนสีขาว จำนวน สาม ครั้ง ภาคเรียนที่ สอง มีการประกาศและมอบรางวัลห้องเรียนสีขาว สาม ครั้ง พร้อมทั้งมีการมอบของรางวัลให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลการประกวดคลิปวิดีโอสร้างสรรค์ บี เค วาย Creative Challenge ในหัวข้อ โทษของยาเสพติด จำนวน หนึ่ง ครั้ง หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ โดยการกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แต่งตั้งคณะทำงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรฐานที่ สอง มาตรการด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูประจำชั้นมีการจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อจะได้รู้จักนักเรียนโดยแท้จริงจากการสังเกต การสัมภาษณ์นักเรียนและทำการเยี่ยมบ้านนักเรียน ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดำเนินการเยี่ยมบ้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า มีการคัดกรองสำรวจนักเรียนตามกลุ่มต่างๆ ในการใช้สารเสพติด ภาคเรียนละ หนึ่ง ครั้ง โดยครูฝ่ายบริหารทั่วไปทำการตรวจค้นหาสารเสพติดพร้อมทั้งได้จัดทำเอกสารการคัดแยกนักเรียนดังกล่าวอย่างชัดเจน โดยได้รับความร่วมมือจากครูประจำชั้น แล้วส่งต่อให้กับฝ่ายกิจการนักเรียนได้ดำเนินการแก้ไข สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบ ซี เอ ที เอ เอส มาตรฐานที่ สาม มาตรการด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัด รักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการบำบัดรักษาช่วยเหลือเหลือนักเรียน อีกทั้งสถานศึกษาได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษามาช่วยในการตรวจสอบให้คำแนะนำเพื่อให้การดำเนินงานบำบัดรักษาออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ สามจุดสอง สถานศึกษามี คลินิกเสมารักษ์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการที่เป็นทั้งครูและนักเรียนแกนนำในการคอยสอดส่องดูแลปัญหาให้คำปรึกษา แนะนำ พูดคุยให้กำลังใจ รับฟังปัญหาของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง มาตรฐานที่ สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท รับสมัครนักเรียนที่มีความสนใจสมัครและเป็นผู้ดำเนินกิจกรรม และสรุปรายงานกิจกรรมให้ผู้บริหารทราบตามลำดับ มาตรฐานที่ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนได้นำนโยบายรัฐบาล แผนปฏิบัติการของกระทรวงศึกษา แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และแผนสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เป็นกรอบทิศทางกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ และภารกิจของโรงเรียน ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู โดยมีการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหลายหน่วยงานในเรื่องการแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด แอลกอฮอล์ และอบายมุขทุกชนิด ที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคง ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษากับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ จำนวน สาม โรงเรียนได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนวัดมงคลพุการาม หก เจริญอุปถัมภ์ สอง โรงเรียนบ้านบึง สาม โรงเรียนวัดสิริจันทาราม ผลการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู หนึ่ง ครู โรงเรียนบึงเขาย้อน พงพันธ์อุปถัมภ์ ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยจัดให้มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูกับครูโรงเรียนที่ทำ เอ็ม โอ ยู จำนวน สาม โรงเรียน ตามมาตรการ ห้า ด้าน ได้แก่ ด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวัง และด้านบริหารจัดการ สอง นักเรียนโรงเรียนบึงเขาย้อน คงผันอุปถัมภ์ ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยจัดให้มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนกับนักเรียนโรงเรียนที่ทำ เอ็ม โอ ยู จำนวน สาม โรงเรียน ในเรื่องการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวของคณะกรรมการ สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม การดำเนินการจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบึงเขาย้อน พงพันธ์อุปถัมภ์ ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเป็นศูนย์การดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษาสำหรับนักเรียนและภาคีเครือข่าย สุดท้ายโรงเรียนบึงเขาย้อน พงพันธ์อุปถัมภ์ ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่านที่ให้เกียรติโรงเรียนบึงเขาย้อน พงพันธ์อุปถัมภ์ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข